กับผมชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภ อุบลราชธานีเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย วันนี้ผมได้ ขอปรับลดงบประมาณมาตราแปด กระทรวงกลาโหมจากยอดงบประมาณ สองแสนสามหมื่น กว่าล้าน นะครับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศกองทัพไทย ซึ่งต้องเรียนท่านประธานครับว่า ทหารนี่มีความสำคัญ นะครับในอดีตก็ปกป้องประเทศ ทหารมีเพื่อความมั่นคง ของประเทศต้องมีทหาร แต่วันนี้ นะครับ เราไม่ได้ทำสงครามกับต่างประเทศ เรากำลังทำสงครามกับ ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งประชาชนกำลังเจ็บป่วย ประชาชนกำลังเดือดร้อน จากภัยคุกคามของโควิด ซึ่งประชาชนก็ถามนะครับว่า ทหารไปไหน ประชาชนเดือดร้อนไม่เห็นทหารออกมาช่วยเลย ที่ทหารเยอะๆทำไมไม่เอามาทำศูนย์พักคอย นะครับวันนี้คนป่วย วันละ สองหมื่น คน คนตายวันละสามร้อยคน ซึ่งในขณะนี้ พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย สู้ภัยสงครามโควิด ตอนนี้จะติดโควิดเป็นล้านคนแล้ว และทหารไปไหน รอเตียงรอยารอตายนะครับถามหาทหาร วันนี้งบประมาณของท่านที่ได้ไปเนี่ย ผมก็อยากปรับลด เพื่อจะมาช่วยโควิด ซึ่งวันนี้ทหารของเราก็คืออสม นะครับ พยาบาลคุณหมอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งวันนี้ไม่มีปืนครับ ทหารของเราไม่มีปืน แล้วก็ไม่มีเสื้อเกราะ รัฐบาลก็บอกว่า เอาถ้าจะสู้กับโควิด เอาเสื้อเกราะซีโนแวคไปใส่ไป ก็ให้ใส่เสื้อเกราะซีโนแวคคนละตัวละตัวละตัว สู้กันไปมันก็สู้กับโควิดไม่ไหว เพราะ ซีโนแวคมันกันได้เฉพาะจุดสองสอง ฉีดไปแล้วก็สู้โควิดแล้วก็ตาย วันนี้ก็บอกเอาซีโนแวคไปใส่อีกตัวหนึ่งไป เป็นสองเข็ม สองเข็มแล้วก็ยังติดโควิดตายอีก ก็บอกใหม่ว่าถ้าสองเข็มยังตายอยู่นี่ จุดสองสองวันนี้โควิดมันพัฒนาไป เป็นจุดสามแปดเป็น เอ็ม สิบหก ก็ ใส่เข็มสามไปแอตตาก็ไปใส่เข้าไป วันนี้แอตตาก็ตายอีกครับ วันนี้ผมอยากเอางบประมาณเนี่ย ให้มาซื้อวัคซีนครับที่ดีๆครับ เพื่อจะมาสู้สงครามกับเขาให้ได้ ไฟเซอร์อยู่ไหนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอยู่ไหนโมเดอร์นาอยู่ไหนเพราะวันนี้เราสู้กับรถถังครับ เราสู้กับโควิดรถถังเราจะชนะเขาได้เราต้องมีวัคซีนครับ ผมจึงขอปรับลด นะครับ เรือดำน้ำ ลำละ หมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน ซึ่งท่านจะซื้อสองลำ สองหมื่นห้าพัน ล้าน ซึ่งพี่น้องประชาชนฝาก ท่านประธานถึงรัฐบาลครับว่า วันนี้ไม่รู้ว่าใครฉลาดกว่าใคร ผมว่าประชาชนนี่ฉลาดกว่ารัฐบาลครับ วันนี้เขาจะซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ย เขาไปที่ร้านขายมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าคุณมีบัตรประชาชนไหม เอาบัตรประชาชนมา มอเตอร์ไซค์คันนี้ห้าหมื่น ให้คุณดาวพันเดียว แล้วคุณก็เอามอเตอร์ไซค์ไปขับ แล้วคุณก็ผ่อนเดือนละพันละพันละพัน สี่ห้าปีก็เป็นมอเตอร์ไซค์เขา แต่วันนี้รัฐบาลซื้อเรือดำน้ำนี่ครับ พี่น้องประชาชนอยู่ทางบ้านครับว่า รัฐบาลซื้อเรือดำน้ำวันนี้ เราต้องผ่อนเงินเขาครับ เป็นงวดงวดครับ ปีนี้ก็ผ่อนปีหน้าก็ผ่อน ผ่อนไปจนครบเจ็ดปีครับ จึงจะได้เรือดำน้ำมาครับ สู้ประชาชนบ้านผมไม่ได้ ดาวมอเตอร์ไซค์พันเดียวเอารถไปขี่ครับ วันนี้รัฐบาลต้องผ่อนจนครบ จึงจะได้เรือดำน้ำมา พี่น้องประชาชนยังถามต่อว่ามันจะไม่ตกรุ่นก่อนหรือไง นะครับแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไม่สำคัญครับ ท่านก็ปรับลดลงครับ แล้วก็เอามาซื้อ วัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน เอามาซื้อเสื้อเกราะที่ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนครับ วันนี้ประชาชนลำบากมากครับ ลำบาก วันนี้ประชาชนไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียว นะครับ รอว่า รัฐบาลจะจ่ายเท่าไหร่จะให้ยังไงเพราะทุกอาชีพ ปิดหมดแล้วครับ นะครับก็จึงอยากจะปรับลดงบประมาณของท่านนะครับ เอามาซื้อวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน ดูแลอสม พยาบาลหมอประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ได้ฉีดวัคซีนพร้อมๆกันแล้วเราก็จะหายครับขอบคุณครับ
ครับท่านต่อไปครับท่านวิ